รวมเสียงสส
ครับ
นะเพื่อที่จะยื่นเสนอแก้ในสภา
ยี่สิบคน ครับ
ซึ่งทำได้ง่ายกว่าเยอะนะครับแล้วก็ถ้าพูดกันตามตรงเลยเนี่ยก็คือ มีมาตรานี้เปิดช่องให้กับประชาชนจริงแต่ไม่เคยมีกฎหมายฉบับไหนที่ประชาชนเสนอและประสบความสำเร็จในสภาเลย
ยื่นสำเร็จ สวัสดีครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยพี่หมอเอาคลิปของสิ่งที่พี่หมอทำไปเมื่อประมาณเดือนมกราเนี่ยมาเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นคลิปของทางพรรคกล้านะครับ ซึ่งจะมีอยู่นักการเมืองอยู่สองท่านนะครับ อันดับแรกก็คือคุณกรณ์ จาติกวณิชนะครับ ซึ่งเป็นปัจจุบันเนี่ยท่านเป็นหัวหน้าพรรคกล้านะครับ ซึ่งพี่หมอเนี่ยไปที่พรรคแกแล้ววันนั้นเนี่ยเขามีแถงนะแถลงไอ้เขาเรียกว่าอะไรมีการเปิดตัว ไม่ใช่เปิดตัวมีการแบบเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวมีเวทีนะครับ มีการแบบรวบรวมคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปที่งานแล้วก็ปรากฏว่าก็มีได้โอกาสนะครับสัมภาษณ์ของคุณกรณ์ จาติกวณิชนะครับ เจ้าหน้าที่หรือว่าคนที่ประสานงานเนี่ยเขาบอกว่าให้เลยช่วงของตัวเขาเรียกว่าอะไรครับการเลือกตั้งไปก่อนนะครับ ถึงค่อยเอามาปล่อยนะครับ วันนี้พี่หมอก็เลยเอามาสรุปก่อนเดี๋ยวคนจะงงว่าเอ๊ะทำไมถึงได้เพิ่งเอามาปล่อยนะครับ เหตุผลที่เอาเพิ่งมาปล่อยก็เพราะว่าเอ่อเขาก็รับเรื่องเรานะครับ แล้วก็บอกว่าเออสิ่งที่เราร้องขอสิ่งที่เราอยากให้ช่วยเนี่ยซึ่งเกี่ยวข้องกับตัวการแก้ไขพระราชบัญญัติประกันสังคมเนี่ยเขารับปากไปนะครับ เขาก็ไม่กล้าที่จะแบบให้เราปล่อยทันทีมันเหมือนแบบสัญญาว่าจะทำหรือจะให้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้หลังจากนี้เนี่ยก็ลองมาฟังดูครับว่าคุณกรณ์เนี่ยเขาเอ่อมีความคิดเห็นยังไงนะครับ เกี่ยวกับการรณรงค์เรียกร้องของเรานะครับ แล้วก็เอ่อเขาจะช่วยหรือว่าจะทำให้เรามาบ้างไหม เหมือนกับที่พี่หมอไปมาล่าสุดที่พรรคตัวไทยสร้างไทยของคุณหญิงหรือเปล่านะ
อยู่แล้วนะครับในการที่จะล่ารายชื่อหมื่นรายชื่อเพื่อที่จะเสนอแก้กฎหมายอันนั้นเป็นสิทธิ์ของประชาชนตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนะซึ่งในส่วนตรงนี้เราให้คำแนะนำได้นะครับว่าจะต้องทำทำอย่างไรแต่ความจริงถ้าสมมุติมันมีพรรคการเมืองที่เห็นดีด้วยกับข้อเสนอนี้เนี่ยพรรคการเมืองสามารถที่จะรวมคะแนนรวมเสียงสสนะเพื่อที่จะยื่นเสนอแก้ในสภา
ครับ ยี่สิบคน ครับ
ซึ่งทำได้ง่ายกว่าเยอะนะครับแล้วก็ถ้าพูดกันตามตรงเลยเนี่ยก็คือมีมาตรานี้เปิดช่องให้กับประชาชนจริงแต่ไม่เคยมีกฎหมายฉบับไหนที่ประชาชนเสนอและประสบความสำเร็จในสภาเลยนะครับเพราะฉะนั้น
ยื่นสำเร็จ แล้วคุณกรณ์กลัวว่ามันจะไม่สำเร็จไหมฮะ
ก็ ผมคิดว่าผมคิดว่ากระบวนการมันมีค่าในตัวมันเองก่อนอื่นนะครับ
ไม่กลัวอยู่แล้วใช่ไหมครับ ครับ
แล้วก็เราสามารถทำแบบคู่ขนานไปกับ
คุณคุณกรณ์สามารถให้คำปรึกษากับทีมได้ถูกไหมครับ
ได้ได้ได้ครับแล้วก็สามารถทำคู่
แล้วก็อาจจะทำแพลตฟอร์มเป็นออนไลน์
อันนี้ประเด็นที่เสนอเนี่ยผมขออนุญาตไปศึกษานะครับเพราะ
ได้
ในส่วนของสิทธิของผู้ประกันตนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญอยู่แล้วต้องขอบอกว่าผู้ประกันตน เป็นประชาชนที่เสียภาษี นะครับมีประชาชนที่เสียภาษีเงินได้ส่วนบุคคลอยู่สี่ล้านคน สี่ล้านคนนี้ไม่เคยหนีภาษีได้แม้แต่บาทเดียวนะครับโดย
อืม
โดยข้อเท็จจริงของการเป็นลูกจ้าง
ครับ
นะครับจ่ายเต็มเม็ดเต็มหน่วยทุกบาททุกสตางค์แล้วก็ถ้าพูดกันตามตรงได้กลับคืนน้อยที่สุด
ได้กลับคืนนะ
อันนี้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 คือคือเป็นเป็นเป็นเรื่องที่
ครับ
ข้อเท็จจริงที่ปฏิเสธไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่ ให้ความเป็นธรรมนะฮะแล้วก็เมื่อสักครู่ผมชอบประโยคที่คุณหมอพูดนะฮะก็คือบอกว่าอย่าคิดแทนผู้ประกันตน
ครับ
นะคือถ้าเขาอยากได้แบบนี้ลองฟังเขาสักหน่อย นะเพราะนั้นตรงนี้ก็เราก็จะฟังนะครับแล้วก็ขอมาศึกษา แล้วก็จะเป็นเรื่องที่ เราหยิบยกขึ้นมาเป็นนโยบายของเราได้เนี่ยเราก็สามารถทำงานร่วมกันได้นะครับภาคประชาชนก็ส่วนของภาคประชาชน ส่วนของการเมืองก็คู่ขนานได้นะครับขอบคุณครับ
ก็ต้องขอขอบคุณ คุณกรณ์ จาติกวณิชนะครับก็วันนี้ไม่มาครั้งแรกนะครับพี่หมอไม่เคยเข้าพรรคการเมืองใดมาก่อนเลยต้องบอกตามตรงนะครับ
อ๋อจริงเหรอ ครับ
ก็เป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็รู้สึกยินดีนะครับมาฟังบรรยากาศแล้วคือเป็นพรรคที่ฟังประชาชนจริงๆ
ครับผม
นะครับก็หวังว่าสิ่งที่วันนี้พี่หมอแล้วก็ทีมงานที่มาเนี่ย ก็จะมีการประสานงานนะครับก็ขอบคุณคุณณทีนะครับที่วันนี้พาเรามาจริงๆนะครับแล้วก็
ดีครับ
หวังว่าจดหมายที่พี่หมอร่างมาจะได้รับการ
ได้ครับขอซองให้ผมด้วย
ดูแล ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับคุณ
ขอบพระคุณครับขอบคุณมากครับ
เป็นยังไงนะครับพี่หมอก็คือที่ผ่านมาก็พยายามไปหลายๆที่แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวอาจจะรอสองพรรคนี้ดูว่าเขามี
กรณ์ครับ
react หรือ มี action กับตัว เอ่อเรื่องที่เรารณรงค์กันไหมยังไงนะครับค่อยกลับมาตัดสินใจอีกทีหนึ่งว่า จะดำเนินไปทางไหนตอนนี้พี่หมอก็คือทางไหนก็ได้นะครับที่ช่วยเหลือผู้ประกันตนแล้วก็ยินดีและยอมยอมยอมรับนะครับ ทุกที่นะครับถ้าที่ไหนทำก่อนแล้วทำไม่ ทำก่อนก็ให้ที่นั่นทำนะครับหรือทำในคนละมุมหรือทำในคนละทางก็อาจจะทำคนละทางไปใช่ไหมฮะบางที่อาจจะ เข้าชื่อของประชาชนบางที่อาจจะหาสสมาให้เราได้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น